สวัสดีนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับผม Jumbo Lamduan Latigo นะครับกับ Open Box ของดีราคาถูกมีจริงครับ วันนี้จะมาดูว่ามันดีจริงหรือเปล่าสั่งมาครับเป็น หนอนยางช่วงนี้ก็อุปกรณ์ส่วนใหญ่ ที่ Open Box จะเป็นอุปกรณ์ตกปลาซะเยอะนะฮะก็เป็น guideline ครับ เวลาซื้อของมาก็อยากจะมาแบ่งปัน ความรู้กับเพื่อนๆว่า ซื้อมันคุ้มไหมกับราคาที่เสียของชิ้นนี้เนี่ย รวมส่งแล้วเนี่ย47 บาทนะเป็นหนอนยางไม่รู้ว่าถูกซื้อถูกเกินไปหรือเปล่าหรือแพงเกินไป แต่ที่แน่ๆแกะไม่ออก โอ้โห ขอมีดหน่อยได้ไหมครับ กรรไกรก็ได้ครับ
กรรไกรไม่มีค่ะ
ขอมีดก็ได้ครับ เอามีดในครัวก็ได้ครับมีดในครัว ให้หน่อยครับ <laughs> แม่นี่จาก Lazada นะครับเคอรี่มาส่งนะฮะเก็บปลายทาง47 บาท47 บาทค่าของเนี่ยมัน รู้สึกจะ ส่งเนี่ย ค่าส่งอ่ะ30 <laughs> แพงกว่าของอีก นะ คือตอนแรกว่าจะสั่งมาเยอะๆแหละแต่ว่า เอานะเรามาดูกันก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวสั่งมาเยอะมัน ไม่ถูกใจวัยรุ่นขึ้นมามันจะยังไงอยู่นะครับเป็นของที่ หีบห่อนี้ใช้ได้เลยนะ นี่ครับมีใบเสร็จให้ด้วยแล้วก็นี่ฮะ เป็นปลายางเลยเนาะต้องเรียกปลายางนะแบบนี้เนาะ นะ ดูข้างในฮะ10 ชิ้นนะโอ้โหถูกมากตกตัวละบาทกว่า บาทกว่าขนาดยาวก็ประมาณ 5-6 เซนได้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ความนุ่มความนิ่มใช้ได้เลยนะฮะใช้กับ เบ็ด rig นะฮะ Texas rig นะครับนี่นะครับก็ สัก1 โอนะได้พอดีเลยนะครับ ก็ดูจากรีวิวแล้วคนซื้อกันเยอะเพราะมันถูกนะครับผมแนะนำว่าโอเคผมลองแล้ว นะถ้าทุกคนจะซื้อเนี่ย ซื้อไปเลย3 ถุง 4 ถุงนะเพราะว่ามัน ราคาไม่แพงค่าส่งแพงกว่านะครับอันนี้ผมซื้อมาลองดูนะฮะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะปึ๊บนี่ ล่องนะฮะสีเขียวขาวครับเป็นสียอดฮิต ก็ถ้าจะเลือก เบ็ดไอไม่ใช่เหยื่อเนี่ยเหยื่อปลอมเนี่ยผมจะเลือกสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับแต่จริงๆแล้วก็ซื้อทุกสีเวลาซื้อแล้วซื้อเป็นเซตนะฮะ นี่ก็เลยจะสั่งเพนซิลนะครับ5 ตัว110 บาทโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงแต่ว่านี้ผ่านนะยี่ห้อ Fishing Line นะครับ ของจีนนะฮะ เฮงเจีย <laughs> เฮ่งเจียจริงๆด้วยเฮ่งเจียรัว นะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งแคป หน้าร้านไว้ให้นะครับส่งเร็วมากนะ อันนี้น่าจะมี โกดังอยู่ไทยคือส่งของมาที่ไทยแล้วน่าจะเป็นของที่คนสั่งเยอะนะครับแล้วก็ สั่งเวลาพูดถึงเหยื่อปลายางพวกนี้เนี่ย action มันเนี่ยนะครับไอหางตรงนี้เวลาโดนน้ำเนี่ยมันจะสะบัด นะสะบัดผิวสวยเลยนะฮะ มันจะมี2แบบไอแบบที่เป็นแบบนี้นะฮะ paddle แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นcurly tail นะครับเป็นหางเป็นหยักๆนะครับมันก็จะให้ตัวเวลาโดน เขาเรียกอะไรนะโดนกระแสน้ำมันก็จะพัดนะช่วงที่เรา jerk นะฮะปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆเนี่ยปลาก็โฉบกินเลยนะครับ ผมเองต้องบอกว่า กำลังศึกษานะครับแล้วก็สะสมความรู้ประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ Open Box ก็ เป็นเหมือนกับ ทางหนึ่งที่คุณจะได้สัมผัสกับ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินก่อนนะผมยอม เสียเงินให้ก่อนเลยนะสั่งของมาเนี่ยเพื่อที่จะมาให้ดูนะทุกคนดูว่า มันโอเคไหม นี่นะฮะ เหยื่อปลายาง ทั้งหมด10ชิ้น ตกชิ้นละบาทกว่าๆ17 บาทบวกค่าส่ง34.7ถ้าเพราะฉะนั้นคุณสั่งเนี่ยให้สั่งเป็น หลายๆซองหน่อยก็จะคุ้มหน่อยนะ 4-5 ซองสั่งไปเถอะผมสั่งมาแล้ว work เดี๋ยวลองไปดูแต่ดูแล้วคุณภาพยางนุ่มนิ่มนะฮะ ผมว่าได้ตัวแน่นะดูแล้วน่าจะได้ตัวเลยล่ะ จะถือยังไงให้เห็นเนี่ย นี่ นะฮะ ดูนะครับ ได้ตัวผมคิดว่าได้ตัวนะ ถ้าไปเจอแบบ หมายที่มัน ปลาเยอะจริงๆปลากัดจริงๆนี่ผมว่าได้ตัวเดี๋ยวผมจะไปลองกับ ไอ้ ตาเบ็ดเท็กซัสนะฮะ Texas rig แล้วก็ ไอ้ตาเบ็ดที่มัน มีหัว jig อยู่ด้วยอ่ะนะ ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปลองดู นะถ้าลองแล้วได้ผลยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปใน Jumbo Fishing อีกทีนะตอนนี้ก็กำลังสะสมประสบการณ์ยังไม่ได้ปลาไม่กล้าลงอาย <laughs> โอเควันนี้แค่นี้ครับ นี่ซองนะเดี๋ยว ลิงก์ไม่ใช่แปะร้านไว้ให้นะฮะในท้ายคลิปขอบคุณครับสวัสดีครับ